ดีค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ น้องจะพาเพื่อนๆมาดูตะไคร้ที่เขาเพิ่งปลูกไปไม่นานนะคะงามมากๆเลยและพามารู้จักคนที่ปลูกด้วยแล้วก็จะสอบถามเขาว่าวิธีการปลูกเขาทำยังไงบ้างนะคะค่ะพี่เล็กอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ใกล้ๆต้นตะไคร้
อือฮึ
สวัสดีค่ะพี่เล็กแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อเล็กนะคะเป็น เกษตรกรอยู่วัดบึงลาดสวายอำเภอบางเลนค่ะ
ค่ะ ก็ตรงนี้พี่เล็กปลูกเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลูกดูแลแต่ปลูกมีผู้ช่วยปลูก
ดูแล อ๋อมีผู้ช่วยปลูกก็คือป้าเปียก
ใช่ป้าเปียกเป็นคนปลูก
เพื่อนๆที่ตามคลิปน้องอยู่ก็คงจะจำได้ว่าคลิปที่แล้วนี่ที่น้องมาสอบถามป้าเปียกถึงเรื่องการดูแลนาแปลงนี้นะคะ ก็คือไร่พลวัตที่เดิมที่เรามากันครั้งที่แล้ว แต่ครั้งเนี้ยคือตะไคร้เขางามขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลย อยากจะสอบถามพี่เล็กว่า อันเนี้ยตอนเราเอาลงครั้งแรกเนี่ย จากดินเขาสภาพเป็นยังไงคะตอนนั้น
แบบนี้ค่ะ
ก็คือแข็งๆ
ใช่ใช่ดินเขาก็จะเนี่ยปลูกใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะ
แห้งๆแบบนี้ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆค่ะพี่
ค่ะ
มันก็กระหล่องกระแหลง
ใช่มัน ดูมันจะไปมันจะตายมันจะเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้เหรอ โอ้แล้วดินมันก็แห้งๆแบบเนี้ย
เนี่ย ใช่แต่อันนี้ก็ค่ะเรารดน้ำเฉพาะตอนเช้าไงคะ
โอ้ เฉพาะเช้า
แล้ว แล้วก็มาที่เป็นอย่างนี้อันนี้เดือนกับ12
เอ็ด
วัน
12 วัน
อ่า
ไปปลูกไปเดือนหนึ่งกับ12
อ่า
วัน จากตอนแรกที่เป็นแบบนี้
แก่ไหม ใช่ค่ะ
โอ้โตไวนะ
เออแล้วก็ ใช้สูตรระเบิดดินของอาจารย์นะคะกับอาหาร
สารระเบิดดินดาน
ใช่กับอาหารจานด่วน <laughs> บวกกันไป
หมายถึงว่าก่อนที่เราจะปลูกเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะปลูกไปแล้วปลูกจากอย่างนี้แล้ว
อ๋อตอนแรกดินเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเราก็ปักไปอย่างนั้นเลย
ใช่ ค่ะฟันดินเอาขี้เลนมาลองก้นหลุมแล้วก็ปัก
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
มัน
แล้ว
หลังจากนั้นสัก
พอหลังปักจะปักไปแล้ว
หลังจากปักมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะรดน้ำมันก็จะงันๆอย่างเงี้ย
ค่ะ เงินค่ะ
แล้วก็เลยเอาสูตรระเบิดดินดานของอาจารย์บวกกับอาหารจานด่วน แล้ว
อ๋อ
สักประมาณ อาทิตย์ฝ่าๆค่ะ10 กว่าวันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นมาแต่มันยังไม่เท่านี้มันจะอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะอันนี้คือราดไป2เที่ยวแล้วมันก็จะงามประมาณนี้เลย
สองเขี้ยวสองเขี้ยวคือ จะด่วนแล้วก็เบิดดินดาน
ใช่ค่ะ
สองเที่ยวแล้วก็ราดพร้อมกันเหรอคะ
ราดพร้อมกันเลยผสมเลยเพราะว่าเล็กมัน
อ๋อ
ไม่มีเวลาที่มาราดทีละเที่ยว
สองครั้งเท่ากับเดือน
แต่ว่าเที่ยวแรกอะสูตรระเบิดดินดานเที่ยวหนึ่งกับ
ค่ะ ค่ะ
สูตรระเบิดดินดานบวกอาหารจานด่วนแต่เที่ยวสองอะมันมีแค่อาหารจานด่วนอย่างเดียว
ตอน อ๋อตอนแรกที่เราตัดสินใจใช้เบิดดินดานเนี่ยตอนนั้นดินเป็นไงคะ
ดินมันอย่างเงี้ยค่ะมันคือปลูกแล้วมันจะไม่ไปไหนพืชมันไม่ไปไหนอะมัน
แข็งไหมดินแข็งไหม
ดินแข็งด้วยค่ะ
แข็งด้วยแต่มันเหมือนดูเหมือนแบบแห้งๆ
แต่ดินตรงเนี้ยมันก็ไม่เชิงแข็งแต่
เหมือนแบบไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุไหมมันแห้งๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่ถึงกับแข็งแต่ว่า มันไม่งาม
มันไม่งาม
ก็เลยลองดู
ค่ะ
ลองสูตรระเบิดดินดานของอาจารย์ดู
อ๋อ
แต่ว่าใช้สูตรระเบิดดินดานไปเที่ยวเดียวแต่ว่าอาหารจานด่วน2เที่ยว
อ๋อระเบิดดินดานแค่เที่ยวเดียวเองเพราะเราต้องการให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยใช่ไหม
ใช่ มันใช่ มันซุยขึ้น
อ๋อแล้วก็ไอ้ดินเบิร์ดดินดานชุดหนึ่งมันก็จะมีตัวฮิวเมตด้วยตัวนั้นก็คือช่วย เก็บให้ดินมันเก็บ
เก็บน้ำค่ะ
เก็บน้ำเก็บอะไรได้ดี
มันชุ่มขึ้น
ชุ่มขึ้นอ๋อค่ะ
ตอนแรกราดไปมันก็
จานด่วน
มันน้ำมันไม่ซึมอ่ะ มันไหล
ที่เขาเรียกอาหารจานด่วนเพราะอะไรคะพี่เล็ก
ก็คือแบบ อันนี้ต้องถามอาจารย์นะ แต่จริงๆ คือราดไปแล้วอ่ะพักเดียว <laughs> ก็งาม อย่างตะไคร้อ่ะ
อ๋อ
ตะไคร้ที่นาบางกรวยอะค่ะ ถามอาจารย์ว่าทำยังไง
ค่ะ
อาจารย์บอกมาสูตรอาหารจานด่วน ใส่ไป10ไม่ถึง15วันค่ะ ตัดได้เลยต้นอวบสวย มันเร่งด่วน
อ๋อ เหรอคะอ๋อก็คงเป็นเพราะเหตุนี้ถึงได้ชื่อว่าอาหารจานด่วน
ใช่
และอาหารจานด่วนนี่ก็มันมีอะไรบ้าง
แต่ของเล็กเนี่ยมีฮอร์โมนไข่อยู่ประจำอยู่แล้วก็เลยแค่มีฮอร์โมนไข่
ตัวซุปเปอร์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อค่ะ
ฮอร์โมนไข่ซูเปอร์กับ ฮิวเมต
ฮิวเมตอ๋ออีดำอีดำ
ใช่ใช่อีดำนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย
เรือ ไคโตซานใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ใช่
อ๋อพูดถึงไคโตซานเดี๋ยวเราจะสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องนาข้าวต่อ <laughs> นะคะก็วันนี้เราก็จะสอบถามพี่เล็กแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครปลูกตะไคร้อยู่เนาะหรือว่าปลูกพืชผักชนิดอื่นเนี่ยโอ้ใช้ได้ทุกพืชไหมพี่
ทุกพืชค่ะอาหารจานด่วนนี่ใช้ได้ทุกพืช
อ๋อ
แต่สูตรระเบิดดินดานเนี่ยเราแค่ดูว่าดินถ้าดินเรามันไม่ดีมันแข็งแล้วน้ำไม่ลงอะไรเราค่อยใช้
อ๋อ ค่อยใช้เนาะ
ใช่
อ๋อค่ะ
แต่อาหารจานด่วนเนี่ยใช้เออค่ะใช้กับต้นมะม่วงลูกยังสวยเลยค่ะ ใช้ราดมะม่วงเพราะเล็กอะทำใบมะม่วงขายอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ราดให้มันอาจารย์สอนว่าราดเพื่อให้ใบมันแตกใบ
ค่ะ
แต่มันมีลูกห้อยอยู่ลูกอย่างง่าลูกอวบสวยเต่งแบบ
ค่ะ เหรอเออค่ะแล้วมันใหญ่ขึ้นไหม
สมบูรณ์ ใหญ่
อืม
ใบมันก็จะใหญ่ด้วย
อ๋อแล้วรสชาติล่ะ
รสชาติมะม่วงรสชาติมะม่วงมันจะแบบ
หวานขึ้นหรือเปล่าอะหรือว่า
มันเหมือน มันแบบมันเข้มขึ้นอ่ะ
เข้มเหรออ๋อนึกออกนึกออก
ใช่เพราะว่ามันเป็นแก้วขมิ้น
รสจัดรสจัดขึ้นใช่ไหม
รสจัดขึ้น
อ๋อนึกออกนึกออกเหมือนกับมะแก้วมีที่ออกเหลืองๆหน่อย
ใช่ที่มัน
รสมันจะยิ่งจัดขึ้น
สีมันจะเหลืองด้วยสีมันจะจัดด้วย
ก็สวยอะสิ
สวยแล้วลูกมันอวบส้วยมาก
โอ แก้วเขามีกำลังนิยมปลูกกันเลยนะคะอืม
ใช่เพราะว่า ใบที่เขาทำชาที่มีกลิ่นเหมาะในการทำชาคือแก้วขมิ้น
โอ
จะดีสุด
้ค่ะโอ้เดี๋ยวงี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเยือนที่บ้านพี่เล็กบ้างแล้วไปขอเด็ดใบมะม่วงแก้วขมิ้นมาทำชามั่งเนาะอยากจะชิมดูว่ามันหอมยังไง
ใช่ค่ะกลิ่นมันจะฉุนสุดอะค่ะมันจะหอมสุด
เนาะค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
หอมกว่ามะม่วงพันธุ์อื่น
อา ก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าใครสนใจที่จะทดลองไปใช้หรือว่าปลูกพืชผักสวนครัวชนิดไหนอยู่ก็ตามไม่จำเป็นจะต้องเป็นต้นตะไคร้นะคะก็มาติดต่อได้ที่เพจกวินอากรีเทคใน Facebook นะคะหรือว่าใน YouTube ก็คือเพจเกษตรธรรมชาติประยุกต์นะคะ YouTube ค่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องจะพาเพื่อนๆมา คุยเรื่องเกษตรกันอีกครั้งค่ะบ๊ายบาย